สวัสดีครับวันนี้อยู่ตา Perfect Car นะครับวันนี้เรามีงานติดตั้งนอกสถานที่นะครับที่ลำปางเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะติดรถรุ่นอะไรกัน และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับลำปาง เรามาติดตั้งในตัว Pajero Sport นะครับของลูกค้าเป็น 360 เดิมนะครับเปลี่ยนเป็น Mstar Q2 Q9 Plus นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยนะครับเดี๋ยวหลังติดตั้งเสร็จผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ลุยกันเลยครับ เรียบร้อยครับเป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับ Pajero Sport นะครับลูกค้าเลือกติดตั้งเป็น Mstar Q9 Plus นะครับแทนของเดิมที่ 360 มาจากโรงงานนะครับ ที่ว่าร้านไหนทำไม่ได้นะครับร้านเราทำได้นะครับลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูภายในหลังจากติดตั้งเสร็จกันเลยครับผม หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับลูกค้าภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแอปกล้อง 360 ที่ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนจากเราไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือ โดยรอบทั้งหมดนะครับ 3D นะครับลูกค้า ประมาณนี้นะครับ เรามาดูกล้องหน้ากันครับในกล้องมุมมองกล้องหน้านะครับชัดเจนเลยครับแตะได้ครับ3ระดับเลยนะครับ กล้องหลังนะครับ กล้องซ้าย กล้องขวานะครับ คู่ขนานนะครับก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูความเร็วของจอนะครับว่า มันจะเร็วแค่ไหนสำหรับตัว Mstar Q9 Plus RAM 6 ROM 128 นะครับ นี่นะครับลูกค้า การประมวลผลนี่ไวมากนะครับ แตะมาแตะมาเลยนะครับ ดูนะครับ ประมาณนี้ครับนะครับลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับหรือว่าจะติดรถรุ่นอื่นจากทางร้านเรานะครับ สามารถเข้าไปกดดูที่เพจเราได้เลยนะครับ Perfect Car Audio นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ